สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาทำบั๊กต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบั๊กปั๊มอาวุธบั๊กทำอาวุธซ้อนกันบั๊กปั๊มไอเทมปั๊มเงินปั๊มทองนะครับรวมไปถึงการทำบั๊กปั๊ม Zonai Device ด้วยนะครับ บอกเลยว่าการเล่นของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนเลยครับ มาเริ่มที่การปั๊มไอเทมนะครับเพราะว่ามันทำง่ายขึ้นมากๆเลยแค่ให้เรากดตั้งโล่ขึ้นมากระโดดกดปุ่ม A นะครับทำ shield jump จากนั้นเข้าเมนูเลือกไอเทมที่ต้องการปั๊มนะครับถือไว้กดโฮ5ชิ้นเลยนะครับ 1 2 3 4 5 จากนั้นให้เรากดปุ่ม Y กับ B พร้อมกันนะฮะกดแรงๆปึ๊บแค่นี้เองก็จะเป็นการปั๊มไอเทมแล้วนะครับแต่ว่าวิธีการนี้มันจะทำให้โล่ของเราอ่ะมันพังได้เพราะฉะนั้นให้ง่ายเลยนะครับผมไปหาที่สูงๆก่อนแล้วก็กระโดดลงมา ใช้ล่มร่อนลงมานะครับจากนั้นเข้าเมนูนะฮะเลือกไอเทมโฮไว้แล้วก็กด YB พร้อมกัน เข้าต่อนะฮะเลือกไอเทม YB พร้อมกัน รัวๆได้เลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นวิธีการปั๊มที่เร็วมากๆเลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่สูงนะครับก็อาจจะไปเอา Zonai Device สปริงก็ได้นะฮะตีสปริงขึ้นไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับใช้เครื่องร่อนเข้าไปแล้วก็เลือกไอเทมต้องการปั๊มกด YB พร้อมกันทำวนไปนะครับทีนี้สำหรับคนที่ต้องการที่จะปั๊มเงินเนี่ยผมแนะนำว่าให้ฟาร์มไอเทมที่ชื่อว่า diamond มานะครับเพราะว่า diamond เนี่ยมันขายได้ราคาอันละ500เลยนะ ส่วนใครที่ไม่มี diamond เนี่ยเราหาได้ที่ซีฮาจ็อก <laughs> วิหารนี้นะฮะมันจะอยู่บนท้องฟ้าให้เราขึ้น sky view ของลาเนลูทาวเวอร์ขึ้นมาแล้วก็ gliding เข้าไปนะครับจะเป็นเกาะที่มีบ่อน้ำตรงกลางอยู่ พอเราลงมาเนี่ยก็ให้คุยกับ NPC ตัวนี้ เขาก็จะให้เราทำมินิเกมนะครับพอผ่านแล้วเนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกวิหารนี้ขึ้นไปนะฮะ ในเนี้ยก็จะมีหีบที่มี diamond อยู่ให้เราเก็บ ส่วนวิธีการปั๊ม Zonai Device ให้เราไปหากำแพงหรือว่าผนังที่มันหน้าเรียบๆนะครับหันหน้าเข้ากำแพงเว้นระยะห่างนิดนึง แล้วก็เข้าไปที่เมนู Zonai Device นะครับเอาออกมา10ชิ้นเลยก็ได้นะครับแล้วก็กด YB พร้อมกัน ถ้าทำถูกต้องเนี่ยมันจะมีกระตุกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ Zonai มันก็จะขึ้นตามจำนวนที่เราถือเอาไว้นะครับผม เรียบร้อยนะครับก็เชิญไปสนุกกันให้เต็มที่เลยสำหรับการสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ บั๊กปั๊มอาวุธแล้วก็ซ้อนอาวุธนะครับมันคืออะไรมันคือการเอาอาวุธเนี่ยมาซ้อนกัน2 3 4 5 ชิ้นก็ได้นะครับโดย damage เนี่ยจะคิดรวมกันทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ ก็ขั้นที่1ให้เราไปหากำแพงอันนึงแล้วก็ยืนพิงผนังไว้นะครับแบบนี้หันหลังไว้นะ ขั้นที่2ก็ให้เราเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการปั๊มนะครับอย่างผมจะเลือกเป็น Silver Lynel Blade อันนี้นะฮะ จากนั้นผมก็จะกดปุ่ม ZL นะฮะหรือว่าชักดาบขึ้นมา ขั้นที่ 4 เราจะเปิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก Map หรือว่าแผนที่เนี่ยค้างไว้ก่อน จากนั้นขั้นที่ 5 สำคัญมากนะครับ ให้เราปล่อยปุ่มแผนที่หรือว่าปุ่ม L เนี่ยและรีบกดปุ่มเลือกอุปกรณ์ของเราหรือว่าปุ่ม D-pad นะฮะ ปุ่มลูกศรเนี่ยรัวๆ ก่อนที่แผนที่มันจะเปิดขึ้นมานะครับ ให้ทัน แบบนี้ครับ ถ้ากดไม่ทันแล้วก็มีแผนที่เด้งขึ้นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ให้เราทำข้อ 5 ข้อนี้ใหม่ ขั้นต่อมาก็ให้เรา drop ดาบที่ต้องการปั๊มนะครับ ก็คือดาบอันนี้ กดปุ่ม drop ปุ่ม X นะฮะ จากนั้นให้รีบกดปุ่ม D-pad เหมือนเดิมเลย อย่างรวดเร็วก่อนที่แผนที่จะเด้งขึ้นมา แบบนี้คือถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเลือกดาบอะไรก็ได้เล่มหนึ่งนะฮะ มาใส่ไว้ก่อนเล่มหนึ่ง พอเรากดใส่ปุ๊บ แผนที่เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมา โอเคนะฮะ จากนั้นให้เรากดปุ่มเมนูหรือว่าปุ่มบวกนะครับ กลับมาที่หน้าอุปกรณ์ของเรา และก็ drop ดาบที่เราถืออยู่ปัจจุบันทิ้งไปเลยนะฮะ ถ้าเราทำถูกต้องนะครับ จะเห็นว่าลิงก์จะถือดาบที่มันซ้อนกันอยู่ 2 เล่มแบบนี้เลยที่เราเลือกมา ซึ่ง damage เนี่ยมันคิดรวมกันด้วยนะครับ นี่คือความบ้าคลั่งของบั๊กอันนี้ จากนั้นถ้าต้องการจะปั๊มไอเทมก็แค่ให้เรา drop ดาบที่ถืออยู่ ก็คือ Fierce Deity นะครับ จะเห็นว่าดาบมันจะแยกจากกัน เก็บขึ้นมานะฮะ แล้วจะเห็นว่าในไอเทมเนี่ยก็จะมีดาบเพิ่มขึ้นมาเล่มหนึ่งก็คือดาบเล่มแรกที่ผมเลือก Copy เอาไว้ Silver Lynel นะครับ มาลองอีกรอบนะครับ เป็นธนูแบบเร็วๆบ้าง ผมจะปั๊ม Savage Lynel Bow นะครับ เข้ากำแพง พิงกำแพงไว้นะฮะ ชักออกมาก่อน Savage Lynel Bow นะครับ จากนั้นเปิดแผนที่ขึ้นมา ปล่อยแล้วก็กดปุ่มขวารัวๆ ปุ่มเปิดธนูนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็จะทำการ drop อันนี้ แล้วกดปุ่มขวารัวๆเหมือนกัน เลือกไอเทมมาอันนึง มันจะเด้งเข้าแผนที่ แล้วก็ไปเข้าที่ธนูนะครับ drop ที่ถืออยู่ เห็นไหมครับ มันจะซ้อนกัน 2 อัน นี่คือการทำสำเร็จแล้วนะครับ พอกด drop ธนู จะเห็นว่ามีธนู 2 อันนะครับ ลงจากพื้นมา พอเก็บปุ๊บ ก็จะได้ธนู Lynel Bow อีกอันหนึ่งโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ขั้นตอนมันดูยุ่งยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลองทำสักครั้ง 2 ครั้งเนี่ย เดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเองนะครับ มันทำไม่ยากเลย ผมรับประกัน ทีนี้การทำบั๊กซ้อนอาวุธนะครับ มันทำให้อาวุธเนี่ยมันซ้อนกันกี่ชิ้นก็ได้นะครับ 2 3 4 5 ชิ้นได้หมดเลย แล้วอย่างที่บอกนะครับ พลังโจมตีกับเอฟเฟกต์เนี่ยมันใช้ร่วมกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำดาบโจมตีแรงๆได้ เดี๋ยวจะลอง test ไอเทมให้ดูนะครับว่ามันซ้อนกันยังไง ผมจะเริ่มจากการเอาคทาไฟเนี่ยเป็นฐานนะครับผมก็เริ่มจากการทำบัคปั๊มอาวุธขั้นหนึ่งนะฮะ หันหน้าออกมาอย่างนี้ แล้วก็ เข้าเมนูนะครับแผนที่แล้วก็ออกมาเลือก drop คทาไฟ เป็นฐานนะครับ จากนั้นเลือกคทาน้ำแข็งอันนี้จะเป็นตัวผสมของเรานะครับ แล้วก็ไปทำการ drop คทาเหมือนเดิม เราจะได้คทาน้ำแข็งกับไฟที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ ถือ 2 อันพร้อมกัน พอเรากดตีเนี่ยเราจะเห็นว่าเอฟเฟกของคทาเนี่ยมันก็ใช้ด้วยกันได้ด้วยนะครับ เห็นไหม ทั้งไฟทั้งน้ำแข็งจะออกมาพร้อมกันเลยนะครับ จากนั้นผมจะทำบั๊กอีกรอบนึงซ้อนไปอีกนะครับ ก็จะเข้ากำแพงต่อหันหน้าออกมาเข้าแผนที่ ออกกดขวารัวๆนะครับ เลือกคทาที่เป็นฐานก็คือ Sapphire Rod ที่มันผูกกันแล้ว จากนั้นเลือกโทแพสนะครับ เป็นคทาซ้อนอีกอันหนึ่ง แล้วก็ไป drop คทาที่ถืออยู่ก็คือคทา Topaz Rod นะครับ เราจะได้คทา3อันซ้อนกัน นี่แหละคือความมันนะครับ เห็นไหมคทา3สีเลยนะครับ แสดงว่าเอฟเฟกที่มันต่างกันเนี่ย มันสามารถที่จะเอามาผสมกันได้กี่ชิ้นก็ได้นะครับ เราจะฟิวชั่นผสมซ้อนกัน 4 5 20 ชิ้นก็ได้ ส่วนเรื่องของความทนทานนะครับ ผมลอง test ดูคร่าวๆเนี่ย พบว่าน่าจะเป็นแบบตัวใครตัวมันนะ มันก็จะค่อยๆแตกทีละอันนะครับผม มันไม่ได้แตกทีเดียวพร้อมกัน แล้วผมก็มา test ต่อนะครับว่าถ้าเกิดเป็นธนูที่เอฟเฟกต์เหมือนกันล่ะ อย่างเช่น Lightning Bow ธนู 5 ช็อตนะครับ ถ้าซ้อนกัน 2 อันจะเป็น 10 ลูกหรือเปล่า ออกมาเป็น 5 ลูกนะครับ หรือว่ามันจะเป็น 5 ลูกซ้อนกันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ test ให้มันลึกๆหน่อย แล้วผมก็ลอง test กับ Ruby Rod ดู 2 อันว่ามันจะเป็น 6 ลูกหรือเปล่า ก็เป็น 3 ลูกเหมือนเดิมนะครับ ดูมันเด้งไปเด้งมาก็ยังเป็น 3 ลูกนะ ก็เลยคิดว่าเอฟเฟกต์เหมือนกันเนี่ยมันน่าจะแสดงผลไม่ได้นะครับ แต่ว่าค่าพลังโจมตีเนี่ยคิดว่ารวมกันแน่นอนครับ พอจะได้ไอเดียไหมครับ ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าถ้าเกิดดาบที่ไม่มีวันแตกหักสัก 20 เล่มผสมกันมีสัก 5 ธาตุเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็รอติดตามวิดีโอต่อๆไปได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ จะมีอะไรก็จะมาบอกกันโดยด่วนเลยนะ อ่ะวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ